ปราณธรการแพทย์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าแข้งหรือ Shin Splint Rehabilitation Exercise ค่ะ ท่าที่ 1 ท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าแข้ง ให้คนไข้ยืนตรงมือจับปลายเท้า ให้ส้นเท้าชิดสะโพกจนรู้สึกตึงบริเวณหน้าแข้ง ท่าที่ 2 ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง คนไข้นั่งเหยียดขาใช้ผ้าขนหนูคล้องปลายเท้า จับปลายผ้าขนหนูดึงเข้าหาตัวจนรู้สึกตึงบริเวณน่อง ท่าที่ 3 ท่าเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเท้า คนไข้นั่งเหยียดขาหมุนข้อเท้าทวนและตามเข็มนาฬิกาให้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว ท่าที่ 4 ท่าเพิ่มความแข็งแรงของข้อเท้า คนไข้นั่งเหยียดขาตรงกระดกข้อเท้าขึ้นลงช้าๆ ท่าที่ 5 ท่าบิดข้อเท้าเข้าออก คนไข้นั่งเหยียดขาตรงและบิดข้อเท้าเข้าออกช้าๆ ท่าที่ 6 ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าแข้งโดยใช้ยางยืด นั่งเหยียดขาใช้ยางยืดคล้องปลายเท้า อีกปลายผูกกับอุปกรณ์ที่มั่นคง ออกแรงกระดกข้อเท้าขึ้นลงต้านแรงยางยืด ท่าที่ 7 ท่ายืดกล้ามเนื้อน่องในท่ายืน ยืนตรงก้าวขาไปข้างหน้าพร้อมย่อเข่าลง ขาด้านหลังที่ต้องการยืดให้เหยียดตรง ค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 8 ท่าบริหารกล้ามเนื้อน่อง คนไข้ยืนตรงเขย่งข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน และผ่อนลงช้าๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสาร วันนี้คลินิกปราณธรการแพทย์ สวัสดีค่ะ